ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ โยตามเหรอ
อยู่ไกลกัน อยู่ไกลเธอ เราต่างเป็นเพื่อนที่ดีมาตั้งนานแล้วแต่วันนี้มันแปลกไม่เหมือนเดิมก็ยังสงสัยเพราะอะไร รู้ว่ามันไม่ควรมาเกินกว่านี้มันดูไม่ดีแต่ห้ามใจไม่เคยไหวเลยสักที คิดไม่ซื่อกับเธอแล้วอดใจไม่ไหวห้ามใจเท่าไรมันไม่ฟังอยากบอกว่ารักเธอมากขึ้นทุกวันก็หัวใจมันสั่นทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเธอ หากเธอลอง มองกลับมา จะเจอคนนี้ที่มองเธอมานานแล้วอยากบอกเธอถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเก็บไว้แค่คนเดียวอีกต่อไป รู้ว่ามันไม่ควรมาเกินกว่านี้มันดูไม่ดีแต่ห้ามใจไม่เคยไหวเลยสักที คิดไม่ซื่อกับเธอแล้วอดใจไม่ไหวห้ามใจเท่าไรมันไม่ฟังอยากบอกว่ารักเธอมากขึ้นทุกวันก็หัวใจมันสั่นทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเธอ คิดไม่ซื่อกับเธอ คิดไม่ซื่อกับเธอ คิดไม่ซื่อกับเธอแล้วอดใจไม่ไหวห้ามใจเท่าไรมันไม่ฟังอยากบอกว่ารักเธอมากขึ้นทุกวันก็หัวใจมันสั่นทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของเธอคิดไม่ซื่อกับเธอแล้วอดใจไม่ไหวห้ามใจเท่าไรมันไม่ฟังจะให้หยุดรักเธอก็คงจะไม่ทันให้รู้ไว้แล้วกันฉันคิดไม่ซื่อกับเธอแค่คนเดียวอ้าว คิดไม่ซื่ กับเธอ คิดไม่ซื่อกับเธอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณแพทพาวเวอร์แพทของเรา
สวัสดีค่ะ
Yeah
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อว่าคิดไม่ซื่อ
ใช
ครับ
่
พูดถึงที่มาเอานี่ต้องเอาไมค์ตัวเองนี่แหละคิดไม่ซื่อที่มาเป็นไงอ่ะ
ผม ที่มาครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแนวเพลงนะก็หลายคนอยากทราบว่าเมื่อก่อนจะเป็นแนวร็อกแนวป๊อปร็อก
ใช่
ก็เปลี่ยนแนวหน่อยนะมาเป็นแนวแบบฟังง่ายฟังสบายขึ้นก็มีกลิ่นอายของ
อืม
ในยุค 80 มาผสมเป็น
ค่ะค่ะ
city pop นะครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวัยรุ่น
อืม
นะช่วงแบบว่ายุคขาสั้นยุคมัธยม
<laughs>
อารมณ์ประมาณเพื่อนแอบชอบเพื่อนประมาณนี้นะมันก็เหมาะกับเรื่องของแนวเพลงที่มันน่ารักน่ารักดี
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมก็ทำเองทุกขั้นตอน
โอ้
ทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวอันนี้คือ
ใช่
MV ป่ะที่
ใช่ใช่
ใช่
ดูอยู่เนี้ย
ใช่
MV ที่
MV
ใช่
คุณผู้ชม
นี่คือแบบย้อนยุค
ใช่
ดูอยู่
สวนสยามมากเลยนะ
ใช่ใช่ก็คือว่าเราอะตั้งใจที่จะให้งานออกมาตรงตามใจเรามากที่สุดนะครับ
อืม
ก็เลยทำเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลงการอัดเสียงทำ mastering mix นะครับแล้วก็คิดคอนเซปต์เรื่องของมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ โอ
โอ้โห
ด้วย นะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบกลุ่มของหลานๆนะฮะคือจริงๆแล้วใช่ใช่เพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยได้มาจากชีวิตของหลานชาย
้ กลุ่มของหลานๆค่ะค่ะ
นะในช่วงแบบม.ปลายอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นช่วงที่แบบสดใสนะฮะเริ่มรู้จักเพศตรงข้ามนะมีอะไรที่แบบมีประสบการณ์ดีๆนะครับก็ขอฝากด้วยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ได้มาจากหลานที่คิดไม่ซื่อ
ครับผม ใช่ที่ไม่ซื่อกับเพื่อน
เข้าใจเอาอย่างนี้ถ้าเกิดแฟนๆรายการของเราเนี่ยอยากติดตามฟังเพลงดู
<laughs> ครับผม
MV นี้ที่ไหนบอกเลย
ได้ครับทางช่อง YouTube ครับ Pat Power Pat Official Channel นะฮะแล้วก็ตัวเพลงเนี่ยสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะกำลังจะมี
ค่ะ
meeting คอนเสิร์ตด้วย
โอ้โฮเมื่อ
อ๋อเหรอเมื่อไหร่
ใช่ Pat Power Pat Meeting Concert 2023 นะฮะวันที่
ไหร่
10 มิถุนายนนี้นะครับผมเปิดแค่รอบเดียวเท่านั้นนะฮะรับจำกัดเพียงแค่
ค่ะ
300 ที่นั่งเท่านั้น
โอ
อ๋อเหรอ
นะครับผม้ที่มสวประสานมิตร
ค่ะ
ใช่ก็
แค่นี้เอง
ใกล้ๆนี่เอง
ใช่ผมมาบ่อยมากแถวนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ช่วงนี้ครับก็ตอนนี้กำลังซ้อมกันอย่างเต็มที่เลยนะมีเซอร์ไพรส์มากมาย
ค่ะ อืม
ของแจกเพียบนะฮะแล้วก็จองบัตรได้แล้วนะฮะที่เว็บไซต์นะครับ The Concert นะครับผมไปเจอกันได้นะฮะ10 มิถุนายนนี้ฮะบัตรยังพอมีเหลืออีกนิดหน่อย
ค่ะ
เอาบัตรราคา 3,500 3,000
เนาะ
ใช
2,500 แล้วก็
่ใช่ครับ
ก็ 1,000 โอ๊ยคนจะต้องตามไปดูพ่ออืม
1,500 ด้วยคือไม่แปลกใจเลยว่าคิดไม่ซื่อเนี่ยเขาแต่งเองร้องเองเขียนเอง MV
ค่ะ ค่ะ
ใช่
กำกับเองขายคอนเสิร์ตก็ยังพูดเองหมดเลยด้วย
ใช่
ไม่ให้เราพูดเลย
<laughs> ทำเองหมด
คือบริษัทเราทำเอง
ครับผม
ทุกขั้นตอนเลยก็อยากจะ present ว่าอันนี้เราทำเองจริง
ค่ะ
ทุกขั้นตอนใส่ใจรายละเอียดนะฮะแม้กระทั่งของที่ระลึกเนี่ย
อ๋อ
ออกแบบเองดีไซน์เองหมด
เดี๋ยว
โอ้มีของที่ระลึกด้วยอะ
แล้ววันนี้มาแกรมมี่ขับรถมาเองป่ะ
ใช่ ยังขับไม่เป็น
อ๋อโอเคโอเคมีรายการ YouTube ด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ครับผม่ตอนนี้ก็ได้มีส่วนเป็น content creator ร่วมกับทาง Zense Entertainment นะฮะเป็นรายการของตัวเองนะฮะแล้วก็เป็นพิธีกรเต็มตัวครั้งแรกในชีวิตคือรายการ
ค่ะ อืม
Pat Share Passion นะฮะเป็นรายการที่รวมคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องแรงบันดาลใจในการสร้างอาชีพ
โอ้โฮชื่อน่ารัก
นะครับก็เป็นรายการที่หลาย ๆ คนดูแล้วน่าจะแบบมีไฟมีกำลังใจในการใช้ชีวิตแล้วก็
ดีมากอ้าว
โอ้รายการดีจัง
ไปดูกันแล้วกันนะครับรายการ
สร้างอาชีพด้วยครับ
แพทแชร์ Passion นั่นเองนะ
Passion
และอย่าลืมกับคอนเสิร์ตของ แพท Power Pat มินิคอนเสิร์ต
ค่ะ
2023 ด้วย
ครับ
ค่ะ
วันที่ 10 มิถุนายนนี้แล้วนะ
ใช่แล้วครับ
ที่มสวเนี่ยหลังแกรมมี่นี่เอง
ใช่ครับ
ใช
แพทขอบ่คุณมากที่แวะมารายการนะ
ผม โอ้ยินดีมากเลยขอบคุณครับขอบคุณรายการมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วฝากไว้กับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า
คิดไม่ซื่อครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วย แล้วเจอกันใหม่วันจันทร์กับคุยแซ่บShow
ใช
สวัสดีครับ
่
สวัสดีค่ะ
อ้าวคิดไม่ซื่อกับเธอแล้วอดใจไม่ไหวห้ามใจ
อ้าว
ดูรายการคุยแซ่บShow เสร็จแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง